นี้ซะแล้ว <laughs> สวัสดีพี่เปียกค่ะเนาะหนูคิดถึงทุกวันเลยพี่เปียกอ่ะ สวัสดีสวัสดีย่องามงามสวัสดีย่องามงามนะคะ จะบอกว่านะคะ เมื่อกี้นี้เราก็ได้อะไรนะ การชงกาแฟ นะคะพี่สาปนีบอกว่ากอดกอดกอดพี่เปียกรสส้มหวัดดีหวัดดีนะคะ มาส่งพี่ๆเขาทำงานนะคะ ทุกคนไม่ต้องห่วงนะยังไงยังไงสาววีโอก็ออกมาไลฟ์ 7:30แล้วพี่เปียกจะไปทำงานแล้ว <laughs> นะคะ นะคะ ถ้ากินกาแฟบ้านสาววีโอก็ไม่เหมือนใครช้อนก็ไม่เหมือนใครนะคะมาย้ำอีกทีหนึ่งถ้ากินกาแฟนะคะ ถ้ากินกาแฟสวัสดีสาววีโอ คุณเตือนใจลงไลฟ์แล้วเหรอสวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีนะคะถ้ากินกาแฟนะคะ <laughs> พี่เปียกบอกว่าอะไรนะกำลังจะเดินทางกลับสุพรรณอ๋อพี่เขาไปต่างจังหวัดใช่แล้ววันนั้นเห็นแล้วนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะพี่เปียกนะคะ คุณเตือนใจบอกว่าสวัสดีพี่เปียกรถส้มนะคะเลิฟ12ขอบคุณขอบคุณนะถ้ากินกาแฟนะจะดูสักหน่อยหนึ่งก็ได้นะพี่เปียก <laughs> ถ้ากินกาแฟ ถ้ากินกาแฟ ถ้ากินกาแฟบ้านสาววีโอไม่เหมือนใครถ้าไปกินให้เหมือนคนอื่นคนอื่นเขาไม่จำเราจะต้องกินไม่เหมือนคนอื่นนะคะ แซ่บแซ่บแซ่บตอนนี้มันยังร้อนอยู่นะคะทุกคน <laughs> หาเรื่องอะไรนะขำๆฮาๆหาเรื่องขำๆฮาๆให้ทุกคนหัวเราะนะคะ ตอนนี้โอ้ครึ่งชั่วโมงแล้วอ่ะยังไม่ได้อะไรเลยได้กาแฟ ไลฟ์มาครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน เราแค่ได้คุยแค่เรื่องกาแฟนะคะวันนี้เราจะมาทำอาหารอะไรเอ่ย วันนี้มาทำอาหารอะไรเอ่ย โอ้ยนะคะ <coughs> มีแห้งหลาย <laughs> มีแห้งหลายได้กาแฟเนี่ยนะคะเทเทเทพี่เปียบอกว่าเทเหลือหลายเหลือท่ากินกาแฟใช่น้อง น้องเมย์บอกว่าคุณเปียกคุณเปียกคุณเปียกนะคะน้องมีเฮงก็ยัง ดูอยู่นะคะไม่ได้ไม่ได้เราต้องทำอะไรที่แบบโลกให้โลกจำนะคะให้โลกจำยังไม่ได้คุยกันถึงไหนเลยครึ่งชั่วโมงแล้ว น้องวีบอกว่าดูอยู่ดูอยู่พี่เปียกบอกว่าสวัสดีหมาแมวนะคะพี่เปียกเดินทางปลอดภัยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกับข้าวด้วยกันนอกจากเราจะกินกาแฟแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเอ่ยพอเราลงไลฟ์อ่ะ8 โมงเราก็ได้กินเลยนะทุกคน <laughs> เมนูวันนี้นะคะมีอะไรเอ่ยนะคะเมนูวันนี้ก็จะมีนะคะ หอมกระเทียม หอมกระเทียม อะไรนะต้นหอมผักชีหอมกระเทียมแล้วก็พริกนะคะ หลักๆเลยเครื่องปรุงก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะเอาการนะคะแต่ว่าเราก็ได้เตรียมมาแล้วนะคะ ระหว่างที่เราคุยกันนี้ก็ขอกึบกึบ น้องมีเฮงบอกหมาแมวสบายดีระหว่างเราคุยกันนะคะเราก็กึบกึบกันไปด้วยนะคะกึบกึบกันไปด้วย แซ่บแซ่บ <laughs> แซ่บแซ่บนะคะแล้วก็มีผักนะคะผักวันนี้นะคะมีอะไรบ้างเอ่ยนะคะตะกร้าโตโตนี่นะคะเรามีผักด้วยมาดูใกล้ๆนะคะผักของเราก็จะมีอะไรนะผักกาดแก้วนะคะผักกาดแก้วแล้วก็ มะเขือเทศนะคะของโปรดของชอบสาววีโอนะคะมะเขือเทศนะคะ มะนาว หั่นล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมาณนั้นนะคะ แครอทไม่ได้ใส่นะคะแล้วก็จะมีอะไรนะนี่นะขนมจีนนะคะมีขนมจีนด้วยเส้นใสๆสวยๆนะคะเส้นใสๆสวยๆนะคะทุกคน ขอบคุณพี่เปียกบอกว่าอะไรนะ เดินทางก่อนนะคะถึงบ้านประมาณ 5-6 โมงเย็นนะโอเคไปเจอกันอีกทีนึงสาววีโอก็ช่วงเย็นน่ะไม่ได้ไลฟ์นะคะเพราะว่า คือตอนนี้หลักกิโลวิ่ง <laughs> วิ่งแล้วหาทางออกได้แล้วก็คืออะไรนะพี่เปียก เจอกันดึกๆประมาณนั้นเจอกันอีกทีนึงรอบดึกถ้าพี่มาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง นะคะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มอย่างเงี้ยยังเห็นสาววีโอนะคะอยากให้มาเจออยากให้มาคุยนะคะแล้วก็มา อะไรนะทักทายกันนิดนึงก็ยังดีนะคะมันเป็นอะไรนะทุกคน <coughs> จะบอกว่าการที่มันมาอยู่ด้วยกันน่ะมันคือความผูกพัน ไม่รู้สิคนอื่นเขาไม่รู้แต่เราเป็นแบบนั้นนะคะ